สุราพาเมามาย ตอนที่สิบ เซียวจี้หมิงกระชับเสื้อคลุมยืนอยู่ใต้โคมไฟ เจาฮุยยืนเฝ้าอยู่ข้างหลัง คำนวณเวลาแล้วน่าจะกลับมาแล้วล่ะ เมื่อครู่คนที่ไปรับบอกว่าคุณชายควบม้าจะไปตามลำพัง ไฉนป่านนี้จึงยังไม่ถึงอีก เซียวจี้หมิงพ่นไอเย็นออกมา มองท้องฟ้าครู่หนึ่ง เมื่อก่อนเวลาเขามีเรื่องไม่สบายใจ เป็นต้องควบม้าเร็วอยู่ใต้เทือกเขาหงเหยียน นิสัยนี้แก้ไม่ได้เสียที เจาฮุยพูดต่อ ดีร้ายอย่างไรกองกำลังรักษาพระองค์ก็เป็นสถานที่ที่ดีมิใช่หรือ เซียวจี้หมิงเบนสายตากลับมาเอ่ยตอบว่า เจ้ารู้หรือไม่ว่าชั่วชีวิตนี้ท่านพ่อเสียใจเรื่องใดมากที่สุด เจาฮุยส่ายศีรษะ เซียวจี้หมิงตอบว่าเรื่องนั้นก็คือให้กำเนิดอาเยช้าเกินไป สามปีก่อนพวกเราถูกซุ่มโจมตีใต้เทือกเขาหงเหยียน ตอนนั้นทหารกองหนุนของท่านพ่อยังมาไม่ถึงอาเย่พาทหารม้ายี่สิบนายที่เดิมทีมอบให้เป็นทหารองครักษ์ของเขา ควบม้าข้ามแม่น้ำหงเจียงตอนกลางคืนข้ามหาทางในบ่อโคลนอยู่ครึ่งคืน เพื่อไปเผาเสบียงอาหารของพวกเปียนซา ตอนข้าเจอเขาว่าร่างกายเขาทั้งเหม็นและสกปรกแช่น้ำจนแผลที่ขาเน่า ตอนนั้นเขาเพิ่งอายุสิบสี่ข้าถามเขาว่ากลัวหรือไม่เขาตอบว่าเล่นสนุกมาก ท่านพ่อมักบอกว่าคนสกุลลู่เป็นเหยี่ยวในทะเลทราย คนสกุลเซียวเป็นสุนัขในหลีเป่ย ข้าไม่ชอบคำพูดนี้ทว่าภายหลังเวลาพวกเราออกรบกลับเหมือนสุนัขที่ถูกล่ามโซ่ ไม่มีอิสระเสรีเหมือนเมื่อสิบกว่าปีก่อน ข้าทำสงครามมาจบจนวันนี้ไม่มีความรู้สึกกระตือรือร้นอีกแล้ว คนสกุลเซียวหาใช่สุนัขไม่ แต่ตอนนี้คนที่ยังหลงเหลือนิสัยของหมาป่าอยู่มีเพียงอาเย่ สิ่งที่เขาฝันถึงก็คือภูเขาในหลีเป่ย กระนั้นบัดนี้กลับต้องให้เขาอยู่ในฉีตูลืมความรู้สึกอิสระของการควบม้าไปข้ากับท่านพ่อผิดต่อเขา เจ้าฮุยเงียบครู่หนึ่งมองเซียวจี้หมิงและพูดว่า ใหญ่รัฐทายาทต้องดูแคลนตัวเองด้วยเล่าคุณชายนิสัยวู่วามมาแต่ไหนแต่ไร เดิมไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะสมในการปกครองคนอยู่แล้ว ไม่ว่าเขาจะเกิดเร็วกว่านี้หน่อยหรือช้ากว่านี้หน่อย หลีเป่ยล้วนมิอาจให้เขาปกครองได้ ผู้นำต้องผ่านการฝึกฝนเคี่ยวกรำมามากจนมีความยืดหยุ่นอดทน ท่านยังต้องหนักแน่นดุจหินผาคุณชายทำไม่ได้ดอกขอรับ เซียวจี้หมิงไม่เอ่ยวาจาใดอีก คืนนี้ลมแรงพัดโคมไฟจนแกว่งไกวไม่หยุด สองนายบ่าวรออยู่อีกครึ่งชั่วยาม เห็นมีคนควบม้ามาแต่ไกลชี้จุบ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 รัฐทายาทคนบนม้าตวัดตัวลงมาเกิดเรื่องคุณชายขอรับ เจ้าหุยจับดาบทันทีคุณชายอยู่ที่ใด ครึ่งชั่วยามก่อนเสินเจ๋อชวนที่สวมเครื่องจองจำถูกหัวหมู่ธงเล็กผลักลงจากบันได ร้องร้องร้องหัวหมู่ธงเล็กออกคำสั่งและเร่งรัดเร็วเข้าเร็วเข้ารีบร้องเพลงซะ เสินเจ๋อชวนไม่ปริปากพูดสักคำมองไปยังคนนั่งยองอยู่ในเงามืดตรงกำแพงแค่เห็นเหยี่ยวไห่ตงชิงตัวนั้นเขาก็รู้สึกเจ็บหน้าอกอดไม่ได้ที่เม้มริมฝีปากแน่นจนเส้นตรงและยืนอยู่ที่เดิมเมื่อยืนตรงนี้เซียวชื่อเย่พูด เสินเจ๋อชวนพ่นลมหายใจร้อนๆออกมาขยับเท้าอย่างเชื่องช้ายืนอยู่ไม่ไกลจากเซียวจือเย่นัก เสินเจ๋อชวนถูกคาดคั้นจนสะอื้นไห้ออกแรงพยักหน้าเซียวจือเย่เก็บแส้หมา วาจาใครก็พูดได้ทั้งนั้นใครจะรู้ว่าจริงหรือเท็จเอาอย่างนี้ทำเสียงเห่าแบบสุนัขให้ข้าฟังสักสองสามทีถ้าข้าพอใจคืนนี้ข้าจะละเว้นเจ้าเสินเจ๋อชวนไม่ส่งเสียง หัวหมู่ธงเล็กเห็นสายตาของเซียวจือเย่แล้วอกสั่นขวัญผวาสะกิดเสินเจ๋อชวนอีกหลายทีเสินเจ๋อชวนหน้าซีดพูดอย่างขลาดกลัวดีร้ายอย่างไรขอให้ตรงนี้มีแค่เจ้าแค่คนเดียวไสหัวออกไปเสินจือเย่ออกคำสั่งสั้นกระชับหัวหมู่ธงเล็กโล่งอกทันใดพูดเสินเจ๋อชวนอย่างดีไม่ได้ยินหรือว่าไสหัวออกไปพวกเรากลับไปได้แล้วเซียวจือเย่ตวัดสายตามองมายังหัวหมู่ธงเล็กหัวหมู่ธงเล็กแข้งขาอ่อนอีกครั้งชี้ตัวเองพลางถามว่าให้ข้าให้ข้าไสหัวไปคนเดียวหรือได้ไม่มีปัญหาเขากัดฟันกรอดตัวเองเป็นก้อนกลมก่อนจะกลิ้งไปบนพื้นหิมะสองสามตลบยืนอยู่บริเวณที่ไม่ห่างออกไปนัก เสินเจ๋อชวนทำท่าเขินอายเล็กน้อยขยับเข้าไปใกล้อีกนิดกระซิบว่าเจ้าละเว้นข้าแล้วข้าก็ต้องละเว้นเจ้าหรือเกล็ดหิมะปลิวว่อนเซียวจือเย่กดไหล่เสินเจ๋อชวนทันทีใช้กำลังกดร่างเขาลงไปเอ่ยด้วยสีหน้าอันตรายสุนัขจิ้งจอกเผยหางออกมาแล้วข้าคิดว่าเจ้าจะปั้นท่าน่าสงสารได้มากกว่านี้เสียอีกสองคนกลิ้งไปบนพื้นหิมะด้วยกันให้จาแขนสองข้างถูกจองจำอยู่เสินเจ๋อชวนถีบท้องของเซียวจือเย่ยันตัวขึ้นทั้งที่ยังกลิ้งไปบนพื้นฝ่าบาทไม่รับสั่งให้กักบริเวณข้าแต่สกุลเซียกับข้าขัดราชโองการหมายเอาชีวิตข้าหลังจากผ่านพ้นคืนนี้ไป เซียวจือเย่ดึงห่วงเหล็กคล้องมือเสินเจ๋อชวนลากคนเข้าหาตัวเองเสินเจ๋อชวนล้มกระแทกพื้นกัดฟันแผดเสียงพวกเจ้าจะมีความผิดฐานฝ่าฝืนราชโองการฆ่าตายไม่เสียดายแต่คืนนี้กองกำลังรักษาพระองค์ทั้งหมดต้องตายพร้อมกับข้าด้วย เซียวจือเย่รัดคอเสินเจ๋อชวนจากข้างหลังบีบให้เขาแหงนหน้าขึ้นหัวเราะสั้นๆหลายทีก่อนพูดเสียงเหี้ยมเกรียมเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครตายพร้อมกับเจ้าหรือเจ้าคู่ควรเงินหรือการฆ่าเจ้าไม่แตกต่างจากการหักหญ้าต้นหนึ่งเสินเจ๋อชวนหายใจลำบากห่วงเหล็กที่คล้องมือพลิกกลับไปรัดลำคอด้านหลังของเซียวจือเย่เขาออกแรงดึงอีกฝ่ายลงบนพื้นเซียวจือเย่ไม่ทันระวังตอนยกแขนขึ้นถูกเสินเจ๋อชวนถีบเข้าที่หน้าอกสองคนกลิ้งไปด้วยกันทันทีการฆ่าข้าเหมือนหักหญ้าต้นหนึ่งหรือเสินเจ๋อชวนก้มหน้าจ้องตาเซียวจือเย่ในสุดประสานสายตากับเขาท่ามกลางความชุลมุนเอ่ยเสียงแห้งแหบ โอกาสดีผ่านพ้นไปแล้วหลังจากนี้ใครจะเป็นสุนัขล่าเนื้อใครจะเป็นกระต่ายไร้เดียงสาเกรงว่าคงแยกแยะได้ไม่ชัดเจนใครกล้าบังอาจช่วยเหลือเจ้าลับหลังเซียวจือเย่บังเกิดความคิดสังหารอีกฝ่ายเขาเจอเมื่อใดจะสังหารทันที <coughs> ของหมู่ตรงเล็กตกใจเหตุการณ์เกิดขึ้นจนทำอะไรไม่ถูกปราดเข้ามาขัดขวางใต้เท้าใต้เท้าจะฆ่าคนไม่ได้เด็ดขาดนะขอรับถูกต้องเสินเจ๋อชวนเอ่ยเสียงเฉียบคนนี้คุณชายรองจะสังหารข้าเจ้าหุบปากเนะเซียวจือเย่เงื้อมือหมายจะอุดปากเขาคิดไม่ถึงว่าเสินเจ๋อชวนจะอ้าปากกัดอย่างแรงเขากดทับเซียวจือเย่อยู่ครึ่งตัวกัดเนื้อตรงง่ามมืออีกฝ่ายจนขาดเซียวจือเย่เอ่ยเสียงเย็นเจ้าคิดว่าทำเป็นอารวาสไร้เหตุผลเช่นนี้แล้วจะกลบเกลื่อนในหรือฝีมือของเจ้าไม่ธรรมดาเลย หัวหมู่ตุงเล็กห้ามไม่อยู่รีบร้องเรียกคนแยกคนออกมาเร็วเข้าเสินเจ๋อชวนปากกับฟันเต็มไปดูเลือดแต่กลับไม่ยอมปล่อยเซียวจือเย่ส่างเมาแล้วคว้าคอเสื้อด้านหลังของเขาหมายจะโยนคนออกไปความเจ็บตรงนิ้วโป้งแล่นปราดไปถึงหัวใจทว่าดวงตาคู่นั้นของเสินเจ๋อชวนคำเซียวจือเย่จดจำได้อย่างแม่นยำ คุณชายคุณชายเจ้าหุยควบม้ามาถึงและตะโกนเสียงดัง เซียวจือเย่หันไปบอกเห็นพี่ใหญ่อยู่บนม้าด้วยอีกฝ่ายตวัดตัวลงจากม้าและก้าวเร็วๆเข้ามาชั่วขณะนั้นเขารู้สึกอับอายยิ่งนักเหมือนถูกคนลอกเอาผิวหนังชั้นนอกออกคืนสู่ภาพเดิมไม่มีอะไรดีสักอย่าง เซียวจี้หมิงคุกเข่าลงข้างหนึ่งเสินเจ๋อชวนปล่อยปากทันทีง่ามมือของเซียวจือเย่เป็นแผลเวอะหวะรอยฟันจมลึกลงไปฉะไหนจึงลงไม้ลงมือกันเจ้าหุยตามมาข้างหลังเห็นบาดแผลแล้วเอ่ยถามนำคนกลับไปขังไว้เซียวจี้หมิงเอ่ยเสียงขรึมเจ้าหุยคว้าตัวเสินเจ๋อชวนเดินเข้าไปในประตูคุณชายดื่มสุราจนเมาเซียวจี้หมิงมองหัวหมูทงเล็กเหตุการณ์ในครั้งนี้จะได้แพร่งพรายออกไปทางด้านฝ่าบาทข้าจะไปขอขมาเองหัวหมูทงเล็กโขกศีรษะให้เขาหลายทีพูดละล้ำละลักทั้งหมดล้วนให้รัฐทายาทเป็นคนจัดการ เซียวจี้หมิงเจ้าหุยโยนคนกลับเข้ามาในวัดแล้วไม่ใช่เซียวจี้หมิงลุกขึ้น เจ้าหุยโยนคนกลับเข้าไปในวัดแล้วเห็นดังนั้นจึงพูดกับหัวหมู่ธงเล็กว่าวันนี้ลำบากพี่น้องทหารรักษาพระองค์ทุกท่านแล้วอุตส่าห์พาคุณชายมาส่งถึงจวนอย่างปลอดภัยการเข้าเวรกลางคืนในฤดูหนาวไม่ง่ายขอเลี้ยงสุราร้อนพี่น้องทุกท่านหวังว่าทุกท่านจะไม่ปฏิเสธ หัวหมู่ธงเล็กหรือจะกล้าปฏิเสธได้แต่รับคำอย่างรู้กาลเทศะเท่านั้นได้ขอรับ <coughs> เซียวจี้หมิงหันไปมองเซียวจือเย่แต่กลับไม่เอ่ยคำพูดใดสักคำเซียวจือเย่ไม่ได้เช็ดเลือดที่มือเขาอยากพูดอะไรบางอย่างแต่กลับเห็นพี่ใหญ่หมุนตัวเดินไปขึ้นมาแล้วพี่ใหญ่เซียวจือเย่ร้องเรียกน้ำเสียงพึมพำเซียวจี้หมิงได้ยินแต่กลับควบม้าจากไป จบตอนที่สิบ เมาสุรา ถึงโรงเหล้าเตากลั่นควันโขมง มีคันโพงผูกสายไว้ปลายเสา โอ้บาปกรรมน้ำนรกเจียวอกเรา ให้มัวเมาเหมือนดื่มบ้าเป็นน่าอาย ทำบุญบวช กรวดน้ำขอสำเร็จ สรรเพชรโพธิญาณประมาณหมาย ถึงสุราพารอดไม่วอดวาย ไม่ใกล้กลายแกล้งเมินก็เกินไป ไม่เมาเหล้าแต่เรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน จากบางส่วนของนิราศภูเขาทองของ สุนทรภู่ที่แต่งไว้นานแล้วครับ